แม้ว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาตลาดคริปโตยังคงปั่นป่วนไม่หยุดแต่ราคาของ Bitcoin นั้นกลับไม่สะทกสะท้านจากวิกฤตของ USDC Stablecoin ที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลก แต่กลับส่งสัญญาณว่ากำลังจะเข้าสู่สภาวะตลาดกระทิง ล่าสุดราคาของ Bitcoin นั้นยังคงแข็งแกร่งเหนือระดับ สองหมื่น ยู เอส ดอลลาร์แม้ในช่วงเวลาที่มีปัญหาแต่ตัวชี้วัดบางตัวยังคงส่งสัญญาณว่าสภาวะตลาดกระทิงกำลังจะเกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นบนโลกคริปโตวันนี้ผมไฮยีน่า จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและวัยรุ่นคริปโตทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาวและสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาการกระจายความเสี่ยงบนโลก cryptocurrency วันนี้ผมขอแนะนำกระดานเทรด CoinEx ที่มีสินทรัพย์ดิจิตอลมากกว่า หกร้อยห้าสิบแปด สินทรัพย์ที่ให้เพื่อนๆได้เลือกเทรดเพื่อกระจายความเสี่ยงนอกจากนี้กระดานเทรดยังรองรับการเทรดแบบ margin และ spot อีกด้วยและสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็สามารถสมัครได้ที่ลิงก์ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ หลังจากประสบกับความสูญเสียในความน่าเชื่อถือของ Stablecoin ที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลกคริปโตอย่าง USDC Stablecoin ที่ได้ล้มตัวลงตามแรงโดมิโนผลพวงจากการล้มละลายของ Silicon Valley Bank ต่อตลาดคริปโต Bitcoin และ Ethereum ได้รับผลกำไรอย่างมากในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาท่ามกลางความหายนะในภาคธนาคารชุมชนคริปโตกลับได้รับการแจ้งเตือนถึงหลักการพื้นฐานสำหรับการสนับสนุน Bitcoin แม้จะมีความจริงที่ว่าตลาดคริปโตในวงกว้างกำลังตกอยู่ภายใต้แรงกดดันที่รุนแรงจากวิกฤต stablecoin ที่กำลังดำเนินการอยู่ซึ่งริเริ่มโดย USDC ที่มีมูลค่ากว่า สามจุดสาม พันล้านดอลลาร์สหรัฐต่อธนาคารที่มีปัญหาราคาของ Bitcoin นั้นยังคงรักษาระดับ สองหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ไว้ได้อย่างกล้าหาญ cryptocurrency เรือธงกำลังขึ้นรถไฟเหาะในปีนี้โดย บี ที ซี ได้ทะลุอุปสรรคแนวต้านที่ สองหมื่นห้าพัน ยู เอส ดอลลาร์และได้ย้อนกลับลงมาที่โซน หนึ่งหมื่นเก้าพัน ทั้งหมดภายในระยะเวลาไม่กี่เดือน หลังจากการรายงานข่าวของสื่ออย่างกว้างขวางเกี่ยวกับการร่วงลงของ USDC และเหรียญ Stablecoin อื่นๆที่มีรายงานว่าได้สูญเสียหมุด หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์มูลค่าตลาดรวมของ cryptocurrency ได้ลดลงต่ำกว่า เก้าร้อยยี่สิบ พันล้าน ยู เอส ดอลลาร์เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถูกชำระบัญชีและการชำระบัญชี Bitcoin Future มีมูลค่าประมาณ หกสิบ ล้านดอลลาร์ซึ่งเป็นจำนวนเงินสูงสุดในบรรดาสกุลเงินดิจิตอลหลักถึงกระนั้นก็ยังไม่เพียงพอที่จะสั่นคลอนความคิดสร้างสรรค์อันมีค่าของซาโตชิ นากาโมโตะซึ่งตามกราฟราคากำลังแสดงการถอยกลับที่ดีพอเตรียมพร้อมสำหรับการฟื้นตัวครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ตามที่นักวิเคราะห์คริปโตชื่อดังได้แชร์ว่าราคาของ Bitcoin สะท้อนถึงรูปแบบที่คล้ายคลึงกัน ซึ่งเทียบได้กับปี สองพันสิบห้า และ สองพันยี่สิบ ก่อนที่ราคาของ Bitcoin จะเข้าสู่ช่วงขาขึ้นครั้งใหญ่ จากมุมมองทางสถิติเกิดขึ้นประมาณ หก ครั้งในปี สองพันสิบห้า และ สอง ครั้งในปี สองพันยี่สิบ นอกจากนี้เขายังเน้นย้ำถึงข้อเท็จจริงที่ว่า Bitcoin กำลังใช้วิธีที่ช้าและมีระเบียบแบบในปี สองพันสิบห้า ซึ่งจะค่อยเป็นค่อยไป และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ